สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวัน พฤหัสที่ 27 มีนาคมนะราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะหลังจากที่ มีข่าวเรื่องสงครามภาษีนะแม้ว่าจะมีบางช่วงที่อาจจะเริ่มมีการย่อหรือพักตัวลงมาบ้าง แต่ช่วงนี้ก็ ยังมีแรงซื้อสนับสนุนต่อเนื่องนะครับ ก็สอดคล้องกับแผนที่เราคุยแล้วก็วิเคราะห์ไว้ในรอบก่อน ถ้าเกิดใครจำได้นะตัวทองคำ ตอนนั้นเราดัก sell หรือ short ที่โซนนี้นะครับในแผนของน่าจะเป็น ศุกร์ที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยเราดัก sell หรือ short ตรงโซนนี้มันไม่ผ่าน 3035 มีโอกาสลงต่อนะตอนนั้นที่เลือกก็คือตอนนั้นเราเลือกก็คือมีเงื่อนไขอยู่ที่ผมบอกคือ <coughs> ถ้าจะไม่ผิดก็คือขออภัยครับรอแท่งเทกลับตัวหรือรอ sell ที่โซนนี้ปรากฏว่ามันขึ้นมาที่โซนแนวต้านแล้วก็ร่วงลงมาที่โซนแนวรับใครที่ได้ sell หรือ short ก็ น่าจะได้ทั้งสองฝั่งเลยก็คือ sell ลงมาปุ๊บแล้วก็ลงมาที่โซนรับก็มีการดีดขึ้นไปให้ นะครับณราคาปัจจุบันเดี๋ยวเราไปดูกรอบใหม่กันก็ถือว่าแผนรอบที่แล้วก็ พอใช้ได้อยู่นะครับไม่น่าแตก นะแล้วก็สำหรับ ในกลุ่มเราก็มีตัวอัปเดต Bitcoin ไปด้วยนะครับเมื่อวานก็แผนในกลุ่มเราก็ถือว่าได้อยู่อันนี้ก็คือกรอบ แนวรับแนวต้านเมื่อวานก็คือราคาชนแนวต้านแล้วก็ ลงมาในโซนแนวรับก่อนที่จะดีดนะครับ ก็ถือว่าแผน Bitcoin BTC ก็ ใช้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้มุมมอง ไอเดียในการเทรดแบบนี้ก็ เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติม นะครับจะมีในส่วนของตัว Line แอดนะครับทักมาที่ @พีทคริปโตได้ นะครับไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้แปะเนี่ย หรือว่าคลิกที่ลิงก์นี้ก็ได้นะครับหรือว่า @พีทคริปโต นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มไว้พูดคุยแผนนะครับลองสอบถามเงื่อนไขในการเข้ากลุ่มกับทางแอดมินดู ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเทรด Crypto ทองคำหุ้นอเมริกาน้ำมันก็ลงทะเบียนเปิดบัญชีกับทางบวก Exness ได้นะครับส่วนใครอยากเทรด Crypto อย่างเดียวก็จะมีให้เลือกทั้ง Binance แล้วก็ Bitkub ลองไปเลือกดูว่าถนัดและชอบแบบไหนดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวราคา ทองคำตอนนี้ ถ้าดูหน้างานก็จ่อไฮเดิมอีกแล้วนะครับตอนนี้มาถึง ถ้าพูดถึงกรอบก็คือมาชนแนวต้านในแผนที่ผมวางไว้แล้วแหละ ก็ทีนี้ก็รอดูแล้วกันว่า ตัวขึ้นย่อยมันมีโอกาสย่อตรงนี้ได้ไหม ที่ประมาณ 3045 ถึง 3052นะเป็นโซนแนวต้านทีนี้เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้ก็คือกรอบ ผมปรับไปดู time frame month ในส่วนของ time frame month นะครับตัวทองคำเราตามชุดของอะไรอยู่ครับก็คือเราตามเคสของขา5นะครับก็คือมันใกล้ครบ loop แล้วแหละ ก็คืออะไรครับก็คือเรามองว่า segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3นะครับ ใน segment ที่3เนี่ยก็จะมีชุดคลื่นย่อยของเขาก็คืออะไรครับคลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4คลื่น5ตอนนี้กำลังอยู่ในคลื่น5นะครับถ้าจบ นะครับก็จะพักของอะไรครับดีกรีสีชมพู ดีกรีสีชมพูก็คืออะไรพัก segment ที่4ก่อนก็อาจจะพักไม่เยอะนะครับแล้วก็ลุ้น segment ที่5อีกแต่ว่าภาพใหญ่ก็ยังลุ้นขึ้นต่อได้ยกเว้นว่า พักและดีดไม่แรงแล้วลงต่ออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เป็นภาพในอนาคตนับ logic ในภาพรวมของทองคำเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นยังลุ้นไปต่อภาพใหญ่ก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ภาพระยะกลางยังลุ้นไปต่อภาพใหญ่ยังไปต่อเดี๋ยวไปดูภาพระยะสั้น นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดู time frame week เลย ในส่วนของ time frame month นะครับโครงสร้างตัวนี้ก็มองว่าเป็น segment ที่1 2 3 4 5เรามาตามขา5ขา5จุดเริ่มต้นที่ประมาณ2536ถึง2583นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นโซนไหนเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจบที่ชุดไหนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลบบอกก่อนนะ จุดเริ่มต้นของขา5นะครับก็ เรามองว่าถ้ามองว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็อาจจะเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ที่เราคุยกันในคลิปของคราวที่แล้วว่าถ้าตรงนี้เป็น segment ที่3มันจะมี target ระยะสั้นคือโซนด้านบนตรงนู้นเลยก็คือจะสูงกว่าเพราะถ้าตรงนี้เป็น non นะเป็น segment ที่3เลยเนี่ย target เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,127 ถึง 3,206 อันนี้คือเป้าเลย นะครับทีนี้ในส่วนของที่เป็นเรามองว่าเป็น poly ก็คือแยกเป็นคลื่น A คลื่น B แล้วเตรียมลง C เนี่ยมุมมองเนี้ย น้ำหนักที่เราคุยกันในสัปดาห์ก่อนมันเริ่มลดลงนะเรามาย้อนคลิปที่ผมพูดในสัปดาห์ก่อนได้มุมมองมันก็ยังต่อเนื่องแล้วก็สอดคล้องกันหรือว่าถ้าเกิดใครจำได้ที่ผมพูดไว้ ตอนเนี้ย คะแนนของ การขึ้น B เนี่ยถ้าเราวัด ตอนนี้ราคาขึ้น B มันขึ้นมาทดสอบ 164.8 แล้วยืนได้แล้วด้วยนะครับสูงกว่าด้วยเพราะฉะนั้น เกณฑ์ของ B ที่จะลง C เนี่ยน้ำหนักมันน้อย โอกาสที่จะเป็นนอนค่อนข้างสูงแปลว่ามีโอกาสไปหา target โซนด้านบนค่อนข้างสูงเลยนะ ทีนี้ อันนี้คือการประเมินจากโครงสร้างจากภาพวิบน้ำมันนะแต่เดี๋ยวเราดูโครงสร้างย่อยก่อนว่ามันจะย่อก่อนไหมหรือไปเลย นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันจบตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5ลองดูว่า segment ที่5เนี่ยขอบเขตของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ ขอบเขตของ segment ที่ 5 ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับตรงแล้วจบตรงนี้ ประมาณตีละ3060นะครับ3060มันอยู่ที่59แหละก็ตีซะ3060อันนี้คือขอบเขตของ5ชุดนี้เพราะนั้นไม่ควรเกินนะถ้าเกิดว่าใครตามมุมมองนี้ถ้าเห็นแท่งเทียนกลับตัวมีโอกาสที่อาจจะพักอะไรถ้าจบตรงเนี้ย เป็น5ชุดด้วยเนี่ย แปลว่าคลื่น5เนี่ยครบแล้วนะ อันนี้ความต่างของ2เคสนะ เคสแรกที่ผมพูดไปช่วงต้นเมื่อสักครู่นี้คือมันเป็นการขึ้นอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เพื่อไปลุ้นโซนนี้ นะครับลุ้น segment ที่3หรือ C แต่เคสที่2เนี่ย ขาขึ้นมันจะ drop ไปนิดนึง มันเป็นการจบของอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5มันเป็นการจบของคลื่น5ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในคลื่น5แล้วก็คลื่น5 of 5เนี่ย มีโอกาสจบแปลว่าอะไรครับมีโอกาสเข้าสู่คลื่น4ในภาพใหญ่ เพราะนั้น มีโอกาสที่จะเจอแรงขายค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นต้องมาวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ถ้าดูจากหน้างานตอนนี้มุมมองของเคสที่2เนี่ยน้ำหนักยังน้อยอยู่เพราะว่า ยังไม่เห็นแรงขายที่ชัดเจน นะครับไม่เห็นแรงขายที่ชัดเจนน้ำหนักตกไปที่เคสที่1ส่วนตัวเนี่ยตามเคสที่1ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านในอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ให้รู้ว่าถ้ามันขายแรงมากๆเนี่ย มันจะมีเคสที่2รองรับอยู่นะครับ น่าจะพอเห็นภาพทีนี้ จุดเริ่มต้นของชุดนี้นะครับที่เราคุยกันมาในรอบก่อนอยู่ที่ประมาณ2832นะกลับไปดู time frame day ครับ ในส่วนของ time frame day อ้าวพอเรามาดู time frame ย่อย เมื่อกี้ภาพใหญ่เราลุ้นว่ามันจบใช่ไหมแต่พอเราดู time frame ย่อยของขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขา C ใช่ไหมเรามองว่าตอนนี้อะไรขึ้น1 segment 2 segment ขา C ตรงเนี้ยมันจะมีโครงสร้างย่อยที่เป็น1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ลุ้น segment ที่5ได้อยู่เพราะฉะนั้นแปลว่ามีโอกาสที่จะลุ้น all time high อีกรอบหนึ่งหรือภาพขาขึ้นยังไม่จบก็มีสูงนะ 90% บวกๆเลย นะครับตอนนี้จ่อแล้ว แล้วก็ ตอนเนี้ย ถ้าเป็นโครงสร้างของ segment ที่5 5 segment ถ้าเป็น1 2 3 4 5แปลว่าอะไรครับ loop โครงสร้างด้านในของ segment ที่5ในดีกรีย่อยของเขาถ้าเป็นชุดสีดำก็มี1 2 3 4 5ก็ยังไม่ครบอีก แต่5เนี่ยไม่จำเป็นต้อง new high นะ5 fail ก็ได้แต่ การที่จะเกิด5 fail ได้4มันต้อง overlap หัว1โดย logic มันต้องขายเยอะถ้าขายน้อยนะ น้ำหนักมันก็จะน้อยลงอีก นะครับทีนี้ แปลว่าอะไรครับ segment ที่4เนี่ยน่าจะจบตรงนี้ไปแล้วนะเดิมเราตามว่าตรงนี้เป็นการย่อ segment ที่4ที่เราคุยกันในคลิปของเมื่อวันก่อน ตอนนี้มัน confirm แล้วว่า4อ่ะมันจบที่ low นี้ไปเลย ตอนนี้ถึงดีกรีขั้นต่ำไหมลองเช็คนิดนึงครับ สีที่ย่อมาไม่ถึง 38.2 นะแต่ว่าถึงดีกรีขั้นต่ำที่ 33.3% นะผมเดา ถึงนะถึงแบบแตะๆเลย แตะๆแบบเกือบๆเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น cycle ถัดไปได้เป็นขึ้น4ได้ นะครับหรือเป็น non ได้เพราะตรงนี้ยังไม่รู้นะว่าเป็น impulse หรือ non นะครับถ้ามีกฎการสลับหรือเป็น non ก็คือ A B C X A B C เพราะฉะนั้น เป้าระยะสั้นของ segment ที่4เราสามารถคาดการณ์ได้แล้วจากชุดนี้ ในการวัดขึ้นไปถ้ายังไม่ขึ้นต่อเลย นะครับจะมีแนวต้านระยะสั้นที่ประมาณ 3,107 แล้วก็ 3066 นะครับแนวต้านระยะสั้นของโครงสร้างของขา 5 เพราะเวฟ5เนี่ย 3066 ก็จบได้แล้วหรือไปได้ทาง 3,107 นี่คือ target ย่อย นะครับผมลบเป้านี้ออกเลยแล้วกัน ทีนี้เอาเป้าที่เป็น target ย่อยก็คือชุดนี้ 3066 3107 นะครับ ทีนี้โครงสร้างด้านในของชุดนี้เป็นยังไงบ้าง จบตรงนี้เลยไหมก็คือ2999เนี่ยตีสัก 2,300 เนี่ยตรงนี้ที่เรา mark ไว้เนี่ย จากก่อนที่จะซูมเข้าไปดูเนี่ย เห็นว่าโครงสร้างด้านในมีการแยก segment เป็น1 segment 2 segment กำลังอาจจะอยู่ใน wave 3ของคลื่นย่อย <coughs> ขอไปครับใน time frame 4 ชั่วโมงก็ได้ เดี๋ยวเรา drop ไปดูกัน พอ drop มาดู โครงสร้างด้านใน ก็ใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกัน ที่ตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่1นะครับ segment ที่2จริงๆถ้าโดยปกติตรงนี้มันจะเป็นน้อยอาจจะเริ่มที่ชุดนี้ นะครับชุดนี้ ก็อาจจะเป็น ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3นี่ ตอนนี้ราคาถึงเป้า 100% แล้วถ้าเป็น non ก็ อาจจะย่อแถวๆโซนนี้แต่ยังไม่เห็นแรงขายเพราะนั้นถ้า impulse เนี่ย แนวต้านก็จะสอดคล้องกันที่ประมาณใน3058 306จะเป็นแนวต้านของการย่อชุดนี้เพราะนั้นมีลุ้นที่จะ all time high อีกรอบหนึ่ง ในคืนนี้ นะครับมีลุ้น ทีนี้ loop โครงสร้างด้านในนะครับของชุดนี้ถ้าเราดูจาก time frame day เป็นโครงสร้างของ segment ที่1 segment ที่2เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้เหมือนกัน segment ที่1 segment ที่2นะครับ segment ที่1 segment ที่2นะแต่ยังไม่รู้ว่า1เนี่ยเริ่มตรงนี้หรือตรงนี้แต่ไม่เป็นไรมันคือชุดนี้เหมือนกัน ท่อนเนี้ยยังไม่ได้มีการแยก segment เลยของ4ชั่วโมงเพราะนั้นมีโอกาสไปต่อ นะครับมีโอกาสไปต่อ ตอนนี้3050นะครับ แล้วก็ชุด โครงสร้างของ1ชั่วโมงล่ะ ถ้าดูโครงสร้างของ1ชั่วโมงของเทรนชุดนี้ก็เพิ่ง <coughs> ขอไปครับเพิ่งแยกเป็น segment ที่2เองนะครับตรงนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2กำลังขึ้น segment ที่3วัดเป้าคร่าวๆครับ Segment ที่3ก็ยาวเกือบๆ 100% นะแต่ถามว่า segment ที่3ไปที่ถึงโซนบนนู้นได้ไหมได้ เพราะนั้น กรอบในการเทรดนะขา sell หรือ short ต้องระวังนะเพราะเราสวนเทรน แนวต้านระยะสั้นที่ผมเล็งไว้ก็คือตรงนี้ ถ้าอยู่ใน segment ที่3ภายใต้ขอบเขตของ non ชุดนี้ ของ non ชุดนี้ก็คือ เต็มที่เนี่ยอาจจะย่อที่โซนนี้หรืออาจจะ overlap high ไปนิดหน่อยนะครับอาจจะมีการย่อบ้างแต่ย้ำว่าส่วนเทรนนะครับตอนนี้ยังไม่มีแท่งกลับตัวอันนี้ต้องระวัง นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเอาที่ลุ้นอะไรครับลุ้นขึ้น5ด้วยลุ้นภาพระยะกลางย่อด้วยก็คืออะไรครับประมาณ3064ถึง3077เป็นโซนแนวต้านที่น่าสนใจ นะครับ3064ถึง306 3077เพราะนั้น ขา sell หรือ short ที่พอจะลุ้นได้หน่อยเนี่ยผมอยากให้รอดูแท่งกลับตัวที่โซนนี้ นะครับส่วนตรงนี้อาจจะรอเห็นแรงขายให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยแล้วค่อยหาจังหวะในการเข้าแต่ว่าก็ยังสวนเทรนในระยะสั้นอยู่ดีเพราะว่าอะไรครับ ตรงนี้มันเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3อาจจะมี segment ที่4เพื่อไปต่อ segment ที่5เพราะนั้น ถ้า sell หรือ short ไม่ระมัดระวังก็อาจจะเจอการลากขึ้นต่อได้ จนกว่าจะเห็นแรงขายอย่างน้อยๆก็ต้องหลุดโซนสีน้ำตาลตรงนี้ขา sell หรือขา short ถึงจะได้เปรียบนะครับ ขา sell หรือขา short ถึงจะได้เปรียบตรงนี้ก็อาจจะมีลุ้นย่อสั้นๆได้ นะครับ ย่อสั้นๆได้ ส่วนแนวต้านตรงนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้3046แล้วก็3052เป็นอีกแนวต้านหนึ่งนะครับแต่น่าสนใจคือแนวต้านโซนบนมากกว่า ส่วนชุดนี้ถ้าย่อลงมานะครับไม่หลุดแนวนี้3033 3029ตรงนี้จะเป็นโซนที่อาจจะลุ้นขึ้นต่อได้นะครับแต่ตรงนี้จะขายลึกไปนิดนึงแต่ลุ้นขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่า ถ้ามาถึงตรงนี้จริงอาจจะดูไม่ดีอาจจะต้องไปย่อยเข้าในโซนนี้ถ้าจะไล่นะหรือรอการพักตัวอีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้ ต้องค่อยๆดูมันเพราะว่าถ้าตรงนี้กว่ามันจะพัก segment ที่4เนี่ยอาจจะใช้เวลาไปถึงตรงนี้ก่อนแล้วพัก segment ที่4ให้มันสัดส่วนมันใกล้เคียงกันแบบนี้ แล้วไป segment ที่5นะครับ หรือชุดนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็แล้วก็คืบแล้วก็ พัก segment ที่4เลยอันนี้ก็ถือว่าได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไป segment ที่5อ่ะก็รอดูว่าจะ เหมาะกับแบบไหนนะครับส่วนตัวก็ อาจจะต้องไปย่อยเข้านะถ้าจะเข้าตรงโซนนี้ หรือรอแท่งเทียนกลับตัวส่วนโซนด้านบน มีลุ้นมากกว่าโซนรับ3030แล้วก็3033 3029แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3012 3018นะครับแต่ถ้ามาถึงโซนนี้มีโอกาสนะครับที่อาจจะกลับเทรนเป็นขาลง ขาลงในที่นี้คืออะไรครับอาจจะลงเป็นอะไรครับ ขึ้น ขึ้น4ในภาพใหญ่ด้วยนะครับในภาพระยะกลางด้วยหรือว่า จะบอกว่าขึ้นขา B ขาเขาเรียกเราตามขา C ที่ยังไม่จบเนี่ยอาจจะจบแล้ว พอภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราซูมดูของ4ชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ยเราตามอะไรครับ ขา1ขา2ขา3ขา4ขา5เนี่ยจบตรงเนี้ย ก็ยังมีลุ้นที่อาจจะยังฟอร์มตัว ขึ้นต่อได้อยู่นะครับของโครงสร้างของอะไรครับถ้าใน time frame day มันจะมี time frame เนี้ย ที่รองรับอยู่ไอของขา C มันจะย่อมาเลยเป็น x wave ที่จะลุ้นขึ้นต่ออีกนะครับเพราะนั้น time frame ที่ใหญ่กว่าก็คือสีชมพู time frame ที่เล็กกว่าคือสีฟ้าตอนนี้สีฟ้าเนี่ยกำลังอาจจะครบลูปถ้าเล่นแค่ segment ก็อาจจะจบที่ตรงนี้แล้วย่อเป็นชุดสีชมพูอันนี้คือข้อควรระวัง นะครับแต่ถ้าโชคดีมันไม่ใช่สีชมพูมันย่อลึก อันนี้ก็คือเป็นโบนัสไปเพราะมันเป็นการกลับทิศของภาพใหญ่ นะครับแต่ให้รู้ว่ามันมีโอกาสที่ยังย่อและขึ้นต่อได้อยู่ นะครับ ส่วนภาพสีชมพูจะไปต่อไม่ต่อก็คือชุดสีฟ้าชุดสีฟ้าจะเป็น5 segment หรือ 6-7 segment ก็ได้นะครับเพราะนั้นค่อยๆตามไปแต่ผมมองว่าแนวต้านตรงนี้อาจจะลุ้นย่อ ส่วน trend sell หรือ short สั้นๆได้ครับประมาณนี้สำหรับแผนของตัว ทองคำ นะครับในวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก